รถดีราคาเด่นเน้นบริการ ไลน์แอด แอดณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะขอนำเสนอ MG HS X Sunroof ปี สองพันยี่สิบ สีดำค่ะ สภาพจะสวยขนาดไหน น่าสนใจขนาดไหนนะคะ ตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ใส ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็น แอล อี ดี ค่ะ กันชนด้านหน้านะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้ารังผึ้งนะคะ สวยงามมากๆ มาพร้อมกับโลโก้ MG ค่ะ ด้านหน้าสีเต็มนะคะ เพื่อนๆ คันนี้ไม่มีตำหนิสีนะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ใหม่นะคะ ระบบความปลอดภัยด้านหน้านะคะ ได้กล้องด้านหน้ามาด้วยนะคะ บอกเลยการเข้าจอดนะคะ แม่นยำแน่นอนค่ะ ระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้าค่ะ เป็นการแจ้งเตือนว่ารถออกนอกเลนหรือรถกำลังจะชนแล้วบางทีเราขับเผลอๆนะคะ นี่เป็นระบบที่ save เราได้ดีมากๆเลยค่ะ มากันที่ด้านข้างกันเลยนะคะล้อแม็กนะคะอลลอยจะเป็นออกสีเทาๆนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสามห้า ห้าศูนย์ อาร์ หนึ่งแปด นะคะ สภาพยางยังอยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้อยู่นะคะ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะ ด้านในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีการรั่วซึมค่ะ ฝาครอบกระจกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลย สีด้านข้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง สีเต็มนะคะ เพื่อนๆ ไม่มีตำหนิสี ไม่มีรอยขนแมวด้วยอุ้ยรถสีดำส่วนใหญ่จะเจอแบบรอยขนแมวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คันนี้ไม่มีรอยขนแมวเลยใหม่มากๆ ด้านบนนะคะ แร็คหลังคา มีมาให้เลย กุญแจได้ สอง ดอกนะคะ ใช้งานเหมือนกันเลยค่ะ เป็น smart keyless นะคะ สามารถกดล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยค่ะ ภายในสวยมากนะคะ ภายในเป็นหนังสีแดงสวยงามมากๆ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงาน แอบเห็นนิดนึงคือเหมือนเป็นรอยน่าจะเหมือนโดนเปิดประตูกระแทกนะคะ ลักยิ้มนิดนึงเดี๋ยวทางร้านเก็บให้นะคะ มากันที่ด้านท้ายกันเลย ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยงามมากค่ะ ไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะคะ ระบบความปลอดภัยด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะ ตัวด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของตัวปลายท่อคู่โครเมียมมาให้ครบเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะ ฝาท้ายเปิดแบบอัตโนมัตินะคะ กดหนึ่งทีฝาท้ายเปิดให้เลยหืมจะพูดอะไรได้นอกจากว่า ใหม่มากมากๆเลยค่ะ คือมีพรมกระดุมแบบนี้ค่ะ ครบเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ปูให้ทำความสะอาดง่ายเลยค่ะ โครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีขยับเลยค่ะน็อตเดิม ไม่มีขยับเลยนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ฝากระโปรงด้านหลังปิดกดหนึ่งทีแล้วเดินออกมาได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะ รองรับเป็นน้ำมันเบนซินนะ แผงข้างนะคะ สะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ประตูด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ เห็นอาร์คชัดๆเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกลบทับ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงาน เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ที่ห้องเครื่องแล้วก็ภายในตัวรถค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีค่ะ เครื่องยนต์ห้องเครื่องนะคะ สภาพใหม่ๆเลยค่ะ ทางร้านสปาทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะ มาต่อกันที่ซุ้มล้อนะคะ คานหน้ารูกลมนะคะ ทุกอย่างคือไม่มีขยับเลย การันตีเรื่องการชนหนักจมน้ำตัดต่อตัวถังเลยนะคะ ตรวจเจอยินดีซื้อคืนเลยค่ะ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อที่ภายในตัวรถกันค่ะ มาต่อกันที่ด้านในกันเลย จะบอกว่าด้านในนะคะ สภาพใหม่มากและสวยมากๆ คืออ้อยชอบการดีไซน์เบาะที่เป็นสีแบบนี้มาก คือมันไม่ได้ดูแดงแบบแดงดูน่าเบื่อ มันดูแดงแบบออก smooth smooth ดูดูเรียบๆอะค่ะ ดูดีมากๆเลยนะ และด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหนัง Alcantara ด้วยนะ แล้วก็หัวหมอนเนี่ยคือแบบ เออ มันดีอะ ดีไซน์มาโอเคมากๆนะคะ เบาะคนนั่ง เบาะคนขับนะคะ ปรับแบบไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะ สภาพคอนโซลก็ใหม่มากเช่นกันค่ะ แล้วด้านหน้า คือดีไซน์ตรงนี้คือแดงหมดเลย แล้วก็ล้อมมาถึงตัวคอนโซลกลางมาแทนเบาะ แล้วก็ด้านหลังสวย ภายในสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คันนี้นะคะจะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ กล้องรอบทิศทาง จะบอกว่ามันได้ออปชั่นครบในราคาที่บอกว่าพิเศษมากๆ เดี๋ยวไปสรุปราคาให้ด้านล่างละกันเนอะคันนี้นะคะมี Apple CarPlay ด้วยนะคะ ก็คือเชื่อมต่อจากโทรศัพท์เราสามารถเปิดเพลงฟังเพลงได้เลยนะคะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมเนี่ยค่ะ ตามสัญลักษณ์นี้เลยใช้งานง่ายไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะ ช่องตรงนี้เปิดมานะคะ ก็จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี สอง ช่อง แล้วก็ที่เสียบกล้องหน้ารถนะ เกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ปรับโหมดจากตรงนี้ได้เลย เปิดโหมดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้ด้วยนะ ไฟฉุกเฉินที่เปิดไฟท้ายนะคะ ตามสัญลักษณ์เลยไม่ได้มีอะไรใช้งานยากสับสนเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้วค่ะ แล้วก็อ้อยว่าใส่นามบัตรหรือใส่การ์ดอะไรอย่างเงี้ยโอเคอยู่นะ บัตรจอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่องเก็บของด้านในด้วยนะคะ มีให้ครบเลยนะ ปุ่มตรงนี้นะคะ เวลาที่เราจอดรถตามห้างที่หาที่จอดรถยากๆ แล้วมีความจำเป็นต้องจอดขวางจริงๆนะคะ ก็สามารถปลดมาเกียร์ว่างได้โดยการที่เปิดตรงนี้แล้วก็หานำกุญแจหรืออะไรมาเสียบไว้นะคะ ก็เลื่อนมาได้เลยนะ มาต่อกันที่พวงมาลัยเลย คือจะบอกว่าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย พวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นการปรับตัวเรือนไมล์ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ด้านหลังพวงมาลัย Paddle Shift ระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หลังพวงมาลัยฝั่งซ้ายจะเป็นระบบไฟนะคะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบปัดน้ำฝนนะคะ จะเป็นสไตล์เดียวกับรถยุโรปเลยนะ ปุ่มสปอร์ตนะคะ ก็คือเปิดเอาไว้สำหรับเร่งแซงหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่การใช้งานเลยนะ มากันที่ขวาสุดเลยค่ะ สวิตช์ควบคุมกระจกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ กระจกทั้งสี่บานได้เป็นออโต้หมดเลยนะ คือจะบอกว่าเขาให้ออปชันมันแน่นมากๆเลยอะคันนี้ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนี่หลังคาสลูปนะคะ สามารถเปิดได้เลยคือไอ้ว่าเดี๋ยวนี้คนหลายๆคนนิยมหลังคาสลูปมากๆเพราะรู้สึกว่ามันมีแสงเข้ามาทำให้รถอะมันไม่ได้ดูมืดดูทึบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันดูแปลกตาในยุคสมัยนี้ก็คือเหมาะกับการที่แบบว่าหลายๆคนตามหานะ คันนี้ก็ได้ออปชันตัวท็อปสุดเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มีแอร์ข้างหลังให้ด้วยนะคะ ก็เย็นแน่นอนนะ สภาพเบาะใหม่มากๆเหมือนกันเลยค่ะ แบบนี้เลย ไมล์คันนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ เลขไมล์เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยเก้า กิโลเมตร ประวัติเช็คระยะศูนย์บริการครบเช่นกันค่ะ การันตีว่าคันนี้เลขไมล์แท้ไม่มีการปรับกอมาแน่นอนนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ เดี๋ยวไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูไอ้รีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้วนะ เดี๋ยวไอ้ย้ำอีกครั้งนึงเลยนะคะ วันนี้ไอ้อยู่กับ MG HS หนึ่งจุดห้า X Sunroof รุ่นท็อปสุดสีดำนะคะ ใครที่หาอยู่วันนี้เปิดราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ถูกกว่าป้ายแดงแบบหลายแสนมากๆเลยค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้เลยสภาพใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆเลยค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีแรกนะคะ หรือใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญาค่ะ หรือใครอยากขับก่อนผ่อนทีหลังนะคะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันนะคะสำหรับบางคนค่ะ ที่อยากผ่อนสบายๆนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนกันเลย ดูรถแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ สามารถโทรหาอ้อยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สี่ หก สี่ ห้า ห้า นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอด แอด ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.